จากคำที่กล่าว เป็นภาษาบาลี แปลเป็นภาษาไทย ก็ไม่ใช่เวทมนต์คาถาอาคมอะไร แต่เป็นคำสอน สอนให้กินให้ฉัน ให้ดื่มโดยมีสติ แปลว่า พิจารณาก่อน ที่จะจับอะไร จะตักอะไร จะดื่มอะไร ตาก็ต้องดูก่อน สิ่งที่จะกินเข้าไปนั้น มันมีอะไรแปลกปลอมอยู่ไหม ดมดูก่อน ที่จะกินนั่นมันเหม็นมันบูดไหม การมีสติในการขบฉัน เพื่อเป็นการรักษาธาตุขันธ์ ไม่ให้กินของเสียเข้าไป พอใส่ไปในปากคือเคี้ยวก่อน เคี้ยวให้ทั่ว กลัว กลัวไปให้ทั่ว ถ้ามีเหล็กมีแม็กมีเป๊ก ปนเข้าไปนี่ มันจะไปกระทบกับฟัน ฟันมันเป็นกระดูกนั่นน่ะเขาทำไว้เป็นกระดูก ของแข็งไปกระทบกันแล้วเราจะรู้สึก ก้อนกรวดมันปนไปกับข้าว <coughs> ข้าวนี่เขาขัดด้วยหัวขัดมันจะมีกรวดมีทราย ปนอยู่ มันหลุดติดมากับข้าวนี่สีมันเหมือนกันเลย ถ้ามองด้วยตานี่จะเป็นสีอื่นก็หยิบออก แต่บางทีมันเป็นสีขาว มองด้วยตาก็ยังไม่ทราบอีก ในการเคี้ยวนั่นแหละจะเป็นการ ตรวจ ตรวจอีกทีหนึ่ง เคี้ยวไปเจอเก๊กขึ้นมานี่โอ้ เอาออก หรือมันเล็กมาก เคี้ยวก็ไม่เจอที่ว่าเคี้ยว ไม่ละเอียด แค่เพียงขยอกขยอกสามสี่ทีก็จะกลืนแล้ว รีบ ก็เลยกลืน ของของแหลมของคม เข้าไป มันไปขัดสีอยู่ใน ลำไส้ ไปกระเพาะ มันก็เลยทำให้ธาตุขันธ์ร่างกาย อายุสั้น นั้นการดูแลธาตุขันธ์นี่ ก็ละเอียด เรามาอาศัยอยู่ในกายนี้นี่เราก็ดูแลรักษามัน เพื่อจะหวังใช้มันทำคุณงามความดีนี่แหละ ไม่ได้หวังหรอกนะอย่าคิดว่าเออ อยู่นานๆจะได้กินอะไรอร่อยอร่อย ได้อีกหลายๆมื้อ ถ้าคิดอย่างนั้นนี่ ก็ยังคิดน้อยไป ไอ้อยู่นานๆนี่ ได้กินได้ถ่ายนานๆนี่มันไม่ใช่เกิดประโยชน์อะไรเลยนะ เพราะไอ้ที่กินมาอร่อยอร่อยก็ถ่ายทิ้งอ่ะ ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่ ต้องรีบถ่ายทิ้งแล้วไม่งั้นมันเน่ามันเหม็นเป็นของเสียอยู่ในร่างกายก็ทำให้ป่วยอีก อืม อันนี้ความหมายมันอยู่ตรงที่ว่าเมื่อมีเรี่ยวแรงจากการกินการฉันแล้วเนี่ย จะเอาแรงไปทำอะไร สรุปมาสั้นๆอีกหน่อยว่า ไอ้อะไรที่ทำเนี่ยมันมีอยู่สองอย่างแค่นั้นแหละ จะเอาไปทำบาปหรือเอาไปทำบุญ บาปแปลว่า ชั่วบุญแปลว่าดี มีแรงแล้วจะเอาทำความดีหรือจะทำความชั่ว ถ้าคนฉลาด นักปราชญ์ หรือว่าบัณฑิตทั้งหลายนี่ ก็ยอมจะใช้มันไปในในทางที่เป็นประโยชน์ คือไปเป็นคุณ คุณนั่นแหละคุณะเนี่ย แปลว่าประโยชน์แปลว่าดี จะเอาไปทำในสิ่งที่ดี อืม มีเรี่ยวมีแรงแล้ว จะเดินไปทำความดี <coughs> มีแรงขาแรงมือ จะเอามือทำในสิ่งที่ดี จะไม่ไปเอาหยิบจับ ศาสตราอาวุธประหัตประหารเข่นฆ่ากัน นะ เอาไปทำในสิ่งที่มัน เจริญ ไม่เอาไปทำลาย ชีวิตคนอื่นๆนะมีแรง ไปหยิบมีดหยิบปืนขึ้นมา ไปแทงไปฆ่าคนอื่นนี่ สู้เป็นง่อยดีกว่า เพราะการกระทำของเราที่มันเป็นบาปเป็นผิดไปนั้นมันไม่ไปไหนนะ มันจะทอนสะท้อนย้อนกลับมาถึงเจ้าของ อย่างเร็วภายในชาตินี้ อย่างช้ามันไปรออยู่ข้างหน้าชาติต่อๆไป มันไปรอที่นรกบ้าง ไปรอตอนที่เราไปเป็นเดรัจฉานบ้าง ปาดคอเขาเชือดคอเขา แทงเขายิงเขานี่ ผลที่สุดแล้วนี่ตัวเองตายไปเป็นเดรัจฉาน ไปเป็นกบ โดนเขาแทง โดนเขาแทงด้วยตะขอด้วยฉมวก ไปเป็นปลานี่ โดนเขาควักไส้ตัดคอ นั่นแหละ ก็ล้วนแต่มันไปรออยู่ข้างหน้า ใช่ทั้งนั้น กฎแห่งกรรม พอกระทำไว้มากๆมากๆมันก็ต้องไปเกิด ในภพภูมิที่จะต้องถูกกระทำคืออย่างนั้น ถ้าพระพุทธเจ้าไม่บอกเราก็ไม่รู้หรอก ว่ากรรมเล็กกรรมน้อยเหล่านี้นี่ มันมีอิทธิพลต่อจิตธาตุวิญญาณธาตุของเราด้วยนะ จิตดวงเนี้ย มันมีอิทธิพล มันสะสมพฤติกรรมทั้งหลายที่เราเคยกระทำไว้ ทุกภพทุกชาติ ข้ามได้ ข้ามภพข้ามชาติกันได้ มันปัจจุบันชาติที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ย เรากำลังกำลังรับกรรมเก่า พฤติกรรมเก่าๆที่เราเคยทำในอดีตชาติ อยากจะรู้ว่าเราเคยทำอะไรกันนี่แหละ ส่วนหนึ่งละตรวจได้จากการที่เราได้รับกรรมอะไรบ้างตอนเนี้ย เรามีกินมีใช้ มีที่อยู่สุขสบาย นั่นก็กรรมเก่า กรรมเก่ามาส่งผล เราเคยให้ใครกินไว้ เคยให้สถานที่พักที่อาศัย แก่สัตว์บ้างแก่มนุษย์บ้าง ใดๆไว้ พอเกิดมาชาตินี้ก็เลยมีบ้านอยู่ มีบ้านอยู่ มีอู่ข้าวอู่น้ำให้กิน เพราะเมื่อเราให้เขามาพักในบ้งในบ้านแล้ว คนเดินทางคน แดนไกลไปมา เราเคยให้ข้าวปลาเขากินด้วยกินเสร็จเออนอนพักก่อนเออที่ศาลานี้ เรือนนี้ แล้วค่อยไป นั่นแหละ อู่ข้าวอู่น้ำที่ทำไว้มันก็มาปรากฏในปัจจุบันชาติ คนอื่นประเทศอื่นแล้นแค้นไม่มีจะกิน อืม แต่เรามี พอมีอยู่พอมีกิน ไม่ถึงขนาดต้องแลนแค้นอดอยาก นั่นแหละมันมาตอบแทน ไอ้คนที่มันไม่มีกินเห็นไหมมันก็เกิดประเทศเดียวกันกับเรานี่แหละ เออ อาจจะเลือนติดกันเลยก็ได้ แต่ทำไมมันต่างกันลิบลับอย่างนั้นล่ะ วิบากกรรม วิบากกรรม แล้วไม่ไปขอคนที่มีมากกินนะอายเขาอีก กลัวเขาจะรู้ว่าไม่มีจะกิน นะอันนี้ระดับอาย แต่ถ้าระดับไม่อายเลยก็คืออ่าพวกนั้นคือมีอาชีพ ขอทาน ขอเขากิน พวกนั้นเขาจะไม่อาย แต่คนที่ไม่ได้มีอาชีพนั้นนี่เหตุที่ไม่เป็นไปไป ไปเป็นอาชีพนั้น เพราะมันมีตัวอายอยู่ในจิตนี่แหละ จะถึงขนาดไปขออย่างเดียวเลยก็ ตัวละอายมันยังมีอยู่ อืมมันก็เลย ยอมอด ยอมอดอดมื้อกินมื้อไอเหตุที่มันต้องให้คิดอย่างนั้น ทำให้ อดอย่างนั้น วิบากกรรมทางนั้น ถ้าเราจะไปแนะนำบอกแกแกจะมานั่งอดมื้อกินมื้อทำไมขอทานยังได้กินทุกมื้อเลยไปไปขอทาน บอกไม่เอา ศักดิ์ศรีตรงนี้มันยังดีกว่าตรงขอทานหน่อยนึง ก็ให้คิดไปซะอย่างนั้นนะ อืมให้คิดไปอย่างนั้น ถ้าจะไปแนะนำเฮ้ยงั้นแกมาบวชไหมล่ะ ได้กินอย่างมีศักดิ์ศรีเลย เป็นแต่แกต้องทำตามกติกาคืออย่าทำบาปอย่าทำชั่ว อืม ต้องประพฤติปฏิบัติตนให้อยู่ในธรรมวินัย อ่า มันก็ไม่เอาอีก ทำไมบอกโอ้อึดอัด อืมมันก็ไม่ต่างอะไรกับที่ฉันอยู่นี่หรอกที่ฉันอยู่นี่มันยังกินอดมื้อ กินมื้อก็ได้แต่ไอ้อย่างนั้นต้องอดทุกมื้อเลยอ่ะมื้อเย็นน่ะ เอออยู่อย่างนี้ยังดีกว่า แล้วอยู่อย่างนั้นโอ้ไม่ไหวอ่ะ ไม่ได้ใส่เสื้อไม่ได้ใส่กางเกงไม่ได้ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่อย่างนี้ดีกว่า เออมันก็ยังมองอย่างนั้นอีกด้วยวิบากกรรมที่ทำมานั่นแหละ มันไม่ได้มองเห็นว่าคุณค่าของการที่ว่าเออ บวชสร้างบุญบารมีมันซะเลยเหตุที่อดที่อยาก อยู่อย่างนี้ก็คงเพราะไม่มีบุญนั่นแหละ คงทำบุญไว้น้อย แต่เปล่า ก็ให้คิดไปในเรื่องอื่นๆเสีย วิบากกรรมมันฉุดไปให้คิด ฉุดไปให้คิดบังคับกันไม่ได้หรอก แกทำไมไม่คิดแง่นี้ทำไมไม่คิดมุมนี้ฮะ ไม่คิดไม่ออกหรอก เพราะบุญกุศลที่ทำมา มันยังทำให้ ไม่เข้าสู่ทางบุญ ให้มองเห็นการประพฤติตนในทางธรรมนั้นเป็นเรื่องลำบาก เป็นเรื่องทรมานไปเสีย ไม่ได้มองเห็นว่าเป็นเรื่องของการบำเพ็ญตบะเป็นการสร้างบารมีขันติ วิริยะไม่ จะยังคิดอย่างนั้นไม่ออก เออ ก็เลยไม่ได้คิด ที่จะมาบวชอย่างไรเออนะอันนี้มันเป็น กฎแห่งกรรมทั้งนั้นเลยนะ แม้กระทั่งใครคิดลึกใครคิดตื้นน่ะก็กฎแห่งกรรม ทำไมฉันคิดลึกไม่เป็นก็ไม่รู้ว่าแกอืม สะสมปัญญามาน้อย อืม ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่แบบเหมือน กินนอน หิวก็กินง่วงก็นอน อยากก็สืบพันธุ์ จบ ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น ชนิดนั้นคือพวก คิดไม่ลึก หิวก็ต้องหากินดีไว้ เออง่วงง่วงก็หาที่นอนก็จบกัน เออ ง่วงนั้นเป็นไงอูมันนอนได้ทั้งนั้น นอนได้ อืม ตื่นมาหิวหิวหากิน ก็อยู่แค่นั้น ลึกกว่านั้นไม่เป็น อย่างที่เราจะกล่าวกันอยู่ตอนนี้ กินไปแล้ว เมื่อมีเรี่ยวแรงจะเอาไปทำอะไร จะไปทำดีหรือจะไปทำชั่ว เนอ คิดก่อนนะ คิดก่อน ถ้ามีแรงแล้วไปทำความชั่ว ประโยชน์ของข้าวปลาอาหารไม่มีกลับเป็นโทษอีกเป็นเพราะมีเรี่ยวแรงนี่เอง จึงไปทำบาปทำกรรมได้ตั้งนาน <laughs> เออก่อนข้าวก่อนน้ำที่ไปหล่อเลี้ยงเลยทำชั่วได้หลายวันหลายคืนขึ้น เจ้าของก้อนข้าวก้อนน้ำจะไปได้บุญไหมวะ ไม่ได้ฮะ ไม่ได้บุญไม่ได้จริงๆนะ เอาก็เจ้าของก้อนข้าวก้อนน้ำไม่ได้ไปทำชั่วด้วย นั่นแหละ แต่มันโยงไปถึง โยงไปถึง การที่มันมีอายุอยู่ได้ อืม ส่วนหนึ่งแกมีส่วนร่วม เพราะแกให้ไม่เลือก อันนี้ในกรณีที่ให้ อย่างเช่นใส่บาตรเนี่ยนะ ใส่ไม่เลือกเนี่ย มีส่วนนะ เออไปใส่ให้ไอ้พวกที่มันปลอมบวช เดียรัตถีแปลว่าผู้ปลอมบวชคือบวชเข้ามาแล้วไม่รักษาธรรมวินัยนะเขาเรียกปลอม คำว่าปลอมในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงว่า บวชเองอย่างเดียวหรอกนะ มันแกล้งไปบวชเองมันแกล้งเอาผ้าเหลืองมาห่มแล้วมันโกนหัวแล้วมันก็ไปบิณฑบาตเสร็จกลับไปถึงมันก็ไปนุ่งกางเกงอย่างที่มันมีอยู่ในประเทศไทยตอนนี้ ที่เขาจะจับกันได้อยู่เนืองๆอันนั้นปลอม ปลอมในการบวชด้วย ปลอมในการเป็นนิสัยพระด้วย กับอีกพวกนึงอาจจะบวชมาถูกต้องนี่แหละ แต่ก็ปลอมอีกเหมือนกันไม่ประพฤติตามธรรมวินัยนะ ถือว่าปลอม หลอกเขาว่าตัวเองจะเข้ามาประพฤติดีปฏิบัติดีไง หลอกแม้กระทั่งอุปัชฌาย์ของตัวเองนั่นแหละ เออ มันมีหลักฐานไปครบเลยมันก็บวช อุปัชฌาย์ก็บวชให้ แต่ไอ้ในจิตในใจจริงๆตรงนั้นน่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อบวชไปแล้วนี่ มันจะไปหวังทำชั่วไหม นะเออหวังที่จะไปทำชั่วทำเลวหรือเปล่า ก็ยากที่จะยังถึง ถ้ามันไปทำชั่วทำเลวโอ้ เราก็จะไปมีส่วนร่วมกับมันอีก ให้มันกิน ให้มันกิน กินอย่างดีเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้า ทราบไหม เหตุการณ์อย่างนี้เคยเกิดขึ้นในสมัยพระพุทธองค์ยังทรงพระชนอยู่ไหมเกิด เกิดแล้ว แล้วก็มีพวกที่คิดอย่างนี้จริงๆ พวกชาวบ้าน ที่เห็นลาภสักการะเกิดขึ้นมากใน สมณะ พระภิกษุ ภิกษุณี ก็เลย เข้ามาบวช พอบวชเสร็จก็ ในเมื่อไม่ได้รักในคุณ ในประโยชน์ ของคำสอน แต่ต้องการกินดีอยู่ดีเฉยๆมันก็เลยไม่ไม่ ไม่รักษาธรรมวินัยอะไร ประพฤติอีลุ่ยฉุยแฉกตามอำเภอใจ คึกคะนองไปวันวันนึงคืนคืนหนึ่ง สะสมทรัพย์เงินทองทั้งหลาย กินดีอยู่ดีเกิกกัก นี่แหละ พวกนี้แหละ มีเข้ามา พอมีเข้ามาพระเจ้าก็เลยต้องเทศอีกแหละ เอ๊ะแล้วในสมัยพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆนี่มีไหมเนาะ มี เมื่อมีแล้วท่านบอกอย่างไรหนอ ท่านทำอย่างไรกับสิ่งนี้หนอ ก็บอกอ๋อ ท่านก็เลยสอนประชาชนให้เลือกที่จะทำทาน เลือกที่จะให้ สังเกตสังกาพฤติกรรมของของ ของคนรับด้วย อืมให้สังเกต ในพฤติกรรมทั้งหลาย นั่นแหละเลือกที่จะให้ จงทำทาน การทำทาน ต้องเลือก อย่าทำโดยไม่เลือก ก็เหมือนว่า ให้เป็นหน้าที่ของคนให้อีกส่วนหนึ่งด้วย ตรวจดูนะใช้สติปัญญา จะทำอะไรก็ตาม แม้จะให้ของใครนี่ ก็ยังจะให้โดยขาดสติปัญญามันก็เป็นโทษ อืมก็จริงอยู่แล้ว จริงอยู่แล้ว นี่ไอ้ทว่าเออให้มีดให้ขวาน ให้ปืนเนี่ยมันก็ยังเห็นชัดๆว่าเราไม่ให้อยู่แล้วล่ะ มันเป็นศาสตราอาวุธแต่นี้อกก็ให้ข้าวให้น้ำอ่ะก็ยังต้องเลือกอีกนะ ไอ้ข้าวน้ำมันไม่เป็นอาวุธหรอก แต่มันเป็นอาวุธทางอ้อมได้ ถ้าไอ้คนที่เอาไปทำนั้นอ่ะมันเอาเรี่ยวแรงไปทำชั่ว เออก็อย่าไปให้ ละเอียด อืมละเอียด ต้องการให้เรามีสติในทุกเรื่อง มีปัญญาในทุกเรื่อง ตรวจตราในทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกี่ยวพันกันกับการใช้ชีวิตของเรา ในปัจจุบันชาตินี้ ถ้าละเอียดอย่างนี้แล้วแล้วก็ มันจะพ้นจากทุกข์ มันจะไม่มีทุกข์ตามมาใครจะตำหนิเรายากอยู่ ยาก เพราะเราทำโดยมีเหตุผลทุกประการแล้ว เออ มีเหตุผล ทำไมจึงทำเช่นนั้นนี่สามารถจะตอบคนทั้งหลายได้ว่าทำไมจึงทำเช่นนั้นทำไมจึงพูดอย่างนั้น คิดอย่างไรจึงได้ทำอย่างนั้นเนี่ยต้องมีเหตุผลหมดมี เราอยู่โดยมีเหตุผลก็คืออยู่อยู่โดยมีปัญญานั่นเอง ไอ้ตัวเหตุผลน่ะคือปัญญาละ คือปัญญา ที่ว่าปัญญาเนี่ยดูกันจากอะไรดูตรงเหตุผล ที่ว่าปัญญาเนี่ย เออ ไม่ใช่ว่าดูตรงทำได้แล้ว ทำได้ก็จริงแต่เหตุผล ไม่ ไม่ถูกตรงไม่ถูกต้องเนี่ย มันก็ไม่เป็นบุญนะ อันนี้พระพุทธเจ้าสอน สอนให้เรามีปัญญา เมื่อมีปัญญาก็ พ้นทุกข์ บุคคลพ้นทุกข์ด้วยปัญญา ด้วยการเป็นคนมีสติ มีเหตุผล ในการกระทำทั้งปวง มีหมด ทำไมจึงใช้รองเท้าคู่นี้ ทำไมจึงใช้สีนี้ ทำไมไม่ใช้สีนั้นมันคิดหมดนะ ไอ้ตัวคิดนี่แหละคือคุณสมบัติพิเศษของจิตตธาตุ จิตตธาตุ นั้นจิตตธาตุนี้มันก็ต้องฝึก ฝึกให้มันมีเหตุมีผล มีสัมปชัญญะคือมีความรอบคอบ มีความรอบรู้ เราต้องฝึกมัน เออถ้าเกิดมาดิบๆเลยคลอดออกมาเสร็จแล้วทิ้งไว้เฉยๆมันไม่แหลมไม่คมได้อะ เราต้องฝึกมัน ฝนมัน อืม ฝน ทั่ง ให้เป็นเข็มเนี่ยที่เขาบอกนะเออ คนก็เข้าใจยากเนี่ยทั่งเทิงอะไรกันมันไม่ค่อยจะมีใครรู้จัก ฝนเหล็กอะนะ ให้แหลม เหมือนกับปลายเข็มอะ เหล็กสองหุนสามหุนหุนหนึ่งอะไรก็ตามแต่ไปฝนจนกระทั่งมันแหลมเป็นเข็มนี่ นะมันจะแหลมได้ก็ยังต้องฝนเห็นไหมต้องนั่นเหมือนกัน เราจะฉลาดได้มีสติปัญญาได้เราก็ต้องฝึกกันแหละ เขาจึงใช้สองคำติดกันฝึกฝน เอาละ เมื่อรู้ความหมายของการปัจเจเวกการพิจารณา ในอาหารในสิ่งที่จะดื่มจะกินทั้งปวงแล้ว ก็จะเห็นคุณค่าเห็นประโยชน์ ในการกินแบบสมณะ แบบผู้ปฏิบัติธรรมนี่ ใช่ว่า จะเจอแล้วก็จวกกันเลย เจอแล้วคิดก่อนพิจารณาก่อน ตรึก ตรึกแปลว่านึก ตรองแปลว่าคิด ทั้งตรึกทั้งตองคิด มันก็จะคิดเป็นกระบวนการในขณะขบฉันนั่นแหละ ทำบ่อยๆ เท่าที่กินนั่นแหละ กินแต่ละครั้งก็คิดก่อนแต่ละครั้ง ชาติหนึ่งเราก็กินอยู่หลายครั้งอยู่แล้ว สำหรับคนที่กินวันหนึ่งสองมื้อ ปีหนึ่งก็เท่าไหร่ ปีสามร้อยหกสิบห้า ก็คูณด้วยสองเข้าไปแล้ว อืม เจ็ดร้อยกับมื้อแล้วนะ เออเจ็ดร้อยกับเที่ยวแล้ว ถ้าสิบปีก็เจ็ดพันกับเที่ยวแล้ว ยี่สิบปีก็หมื่นกว่าเที่ยวแล้วนะ หมื่นกว่าเที่ยวเอ๊ะจะเอาสติปัญญาเราไม่อยู่ใช่เหรอ จะไม่เข้าใจยิบยิบเย็บเย็บบ้างเลยเชียวหรือ ตั้งหมื่นกว่ามื้อแล้วเนี่ย นั่นคือกุศโลบายอุบายในการ สอนให้เรามีสติ เอาจากพฤติกรรมการกระทำที่ทำอยู่ประจำนี่แหละ มีสติรู้อยู่ ในทุกเรื่อง การกินการดื่ม พอไปเรื่องอื่นๆมันก็จะเป็น นิสัย เป็นนิสัยจะมีสติ จะไม่หลงลืมโน่นนี่ นะ เออจะไปขับรถเอาลืมกุญแจโอ้ <laughs> อย่างเงี้ยนะเออจะไปนอกบ้านเอาลืมกระเป๋า เห็นไหม เออมันก็จะไม่ลืมเหล่านี้ เพราะสติมันจะคุ้มครองเจ้าของ ในทุกเรื่องเลย คุ้มครอง เออ สติคือตัวรู้นะตัวรู้ จะคุ้มครองเจ้าของ อ่ะ นิมนต์เชิญ ไปพิจารณาตามอัธยาศัยสืบต่อไป